แต่ผมต้องไปเบอร์คนแบกเป้นะ
เอาอย่างอื่นครับ
เอาโซ่แบกเป้
ไกโก้
ไม่แล้วก็จะทิ้งใส่ไปโซ่
เอาคอฟฟี่เบียร์ปาดเลยพักเลย
อีมาดีว่า
ผมต้องไปหาโลโก้ใหม่แล้ว
มือเนี่ยมือหยิบ
โอ้นี่ไงนี่ไงมาแล้วนี่นี่นี่เห็นไหมที่รองเท้า
เนี่ยตรงนี้ อีนั่น
เหยียบตายเหรอ ไม่รู้ตายหรือเปล่า ไปดีกว่าอย่ายืนไปก็นิ่งไปนี่
ซอยนี้เหรอ
นี่นี่ที่ขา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 
ทางไหนฮะ
เฮ้ยลงมาดิ
เคลื่อนกระบวนยังอ่ะ
ก็เนี่ยจะไปแล้วเนี่ย
ตัวนี้คือดงมันเลยอะ ดงมันเพียบเลย
ลงไปในหุบก็มีแล้ว
ดงมันเพียบเลยเห็นไหม
นี่ไงเพียบเลย
เนี่ยเพียบเลยดงมันใช่
เนี่ยทำน้ำประปาครับเพื่อน
คนจับออกก็แบบ
ไหน นี่นี่ตัวน้อย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แล้วเลยมันขึ้นผมเลยดิ
รองเท้า แบบ
ตี๋ดูข้างบนหน่อยนี่ข้างหูมีไหม เสือกใส่เสื้อดำดิหมดกัน
<laughs>
ดุมากอะ
เดี๋ยวไปก่อน
ไปบอกว่าทากดุมาก กัดพื้นรองเท้าหลุด
โอเค เที่ยวมา เดี๋ยวครับ
ยอด
บางข้างหมุนไปไม่ได้หมุนข้างไม่ได้
เชือก ค่อยๆมาสองเส้น
เอาไปทิ้งไว้ที่บ้าน
ครับปูนสูงประมาณ2,000
เขาใช้ชื่อโยซู
เขากำลังตอนเนี้ยเขาปูยางนะแต่ยังไม่อาจจะไม่เสร็จดีจากเซกองไปถึงชายแดนเลย